สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมมีพระบ้านมานิดหน่อยครับผมมีมานิดเดียวครับผม EP นี้ได้มาหน่อยเดียวจริงๆครับผมนี่แล้วก็ได้กูวัดกลางห้องข่อยมา4องค์เท่านั้นนะพี่นะได้มา4องค์เท่านั้นครับผมสำหรับวันนี้ก็ราคาเดิมเลยนะพี่นะ250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยนะพี่นะมาเริ่มเป็นสมเด็จกุวัดกลางห้องคอยรายการที่1เลยนะครับผมนี่ ครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะเนี่ย ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ ครับผมนี่จะเป็นสมเด็จกุวัดกลางห้องคอยรายการที่1นะครับผมเนี่ยตรงนี้ นะครับรายการที่1ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จกุวัดกลางห้องคอยรายการที่2ครับผม ครับรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม จะเป็นรายการที่3นะครับผมองค์นี้ ครับรายการที่3ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับผม ครับรายการที่4ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม ครับรายการที่5ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม ครับรายการที่6ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่7วันนี้ก็ได้พระผงกระดูกผีมา2องค์นะพี่นะ คนละสีกันนะครับผม นี่จะเป็นรายการที่7นะพี่นะ เป็นพระผงกระดูกผีครับผมนี่ ครับรายการที่7ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่8ครับผมนี่พระผงกระดูกผีเหมือนกันครับผมนี่ รายการที่8นะครับผมองค์นี้ ครับรายการที่8ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่9หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกัดไม่ขีดครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกัดไม่ขีดครับผมหมายเลข9ครับผมองค์นี้ นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ ครับหมายเลข9ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข10อันนี้เป็นสมเด็จแหวกม่านครับผมนี่สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยหลังพระศิวลีครับผมนี่ หมายเลข10นะครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลข10ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม หมายเลข11ครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม หมายเลข11ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลข11ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข12ครับผม นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข12ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลข12ครับผมราคา250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญ ปราบห่อครับผมเนี่ย เขาเขียนว่าปราบห่อแล้วพี่นะ เหรียญปราบห่อครับผมหมายเลข13ครับผมเหรียญนี้ ครับหมายเลข13ผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับผมฐานแซมหมายเลข14ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข14นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข14ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข15ครับผม นี่จะเป็นพระนางพญาครับผมหมายเลข15ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข16อันนี้เป็นขุนแผนไข่ผาซี่ครับผมนี่ ขุนแผนไข่ผาซี่ครับผมหมายเลข16นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข16ครับผมราคา250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17นี่เหรียญแบบนี้ผมได้มา3เหรียญนะพี่นะเนี่ย1 2 3 17ครับผมนี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่นะ หลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยได้มาทั้งหมด3เหรียญครับผมนี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับผมนี่ นี่เป็นรายการที่17นะพี่นะถูกใจองค์ไหนก็แจ้งหมายเลขกันได้เลยนะพี่นะไหน เดือน6ปีละกาครับผมนี่ครับ นี่ครับ หิวกระจกสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย พร้อมกล่องเดิมๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะไหนหมายเลข17ครับผมราคา250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญชินราชหมายเลข18ครับผมไหน ถูกใจเหรียญไหนก็จดหมายเลขก็โทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะพี่นะ นี่ จะเป็นหมายเลข18นี่พระพุทธชินราชครับผมนี่ นี่ครับ ครับหมายเลข18ครับผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระพุทธชินราชหมายเลข19ครับผม หมายเลข19ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลข19ผมราคา250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่20ครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม พิมพ์ขี้ตาครับผมนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับผมองค์นี้ ครับรายการที่20ครับผมราคา250 บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ